หวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีปีใหม่หวัดดีตรุษจีน กินข้าวคุยกันพี่น้องจ้า กินข้าวคุยกันนะจ๊ะมีไส้กรอกมีกุนเชียง ไส้กรอกเลือดว่าซั่น ทอด ผักซุปเขือ ซุปมะเขือพี่น้องผัก <coughs> โอ้ โทษนะจ๊ะ ยังคือว่าจังซั่น โทษนะจ๊ะ ถ้วยมะเขือบัง ผัก หวัดดีเป็นทางการจ้าหวัดดีปีใหม่หวัดดีตรุษจีนนะจ๊ะร่ำรวยเฮงๆเด้อพี่น้องจ้า ร่ำรวยเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ กินข้าวคุยกันค่ะ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือพี่น้อง ป้าดกินข้าวหลายเลย เพิ่งเลิกงานจ้า หน่อไม้ ไปได้หนึ่งข้าวเหนียว ข้างของมัก น้ำพริก พริกแมงดา กินข้าวคนเดียว คุณสายังไม่เข้าบ้าน ทำงาน ทาสีรถว่าสั่น กุนเชียง เล่าฮอดไสน้อมัน จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เหมือนเดิมอะ ต่อวันนั้น เล่าถึงไหนแล้วเนาะ ฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย จำไม่ได้ มาอยู่สวนน่ะเนาะ ฮอดมาสวนแม่นบ่ มาอยู่สวนน่ะ เพิ่นโสดมาเด้อพี่น้อง เพิ่นโสดมาจากบ้าน ผู้บ่าวกัน คนลาวก็มาจีบบัดนี้ เขาเจ้าได้ยินข่าวว่าผู้สาวงามมาอยู่สวน <coughs> ผู้บ่าวลาวมาจีบ เผ็ด ไส้กรอกเลือดนะ ของฝรั่ง แซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง เมื่อย เฮ็ดงานกันวันศุกร์ งานหลาย ขายดีดีพี่น้อง ซูชิ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง เฮ็ดคลิปส่งให้ เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งด้วยจ้ะ เฮ็ดซูชิ เดี๋ยวนี้บ่มีร้านอาหาร เขาเจ้ากินดีดีซูชิ เมืองนั้นเขาเจ้าฮัง บ่ฮู้ อันน้อยเขาเจ้าบ่ซื้อ ซื้อแต่อันใหญ่ๆ เมนูใหญ่ๆ เมนูน้อยบ่กิน กินใหญ่ ของน้อยขายบ่ดี ของใหญ่ขายดี ตัวใหญ่ขายดี เตามันฮอดตรงไหนเนาะ จำบ่ได้ มาอยู่สวน สวนก็อีหลีหลอเด้อพี่น้อง นอนนั่น นอนเป็นรถอันคาราวานเขาเอิ้นอะ บ้านเฮาเขาเอิ้นหยัง รถพ่วงอะ มีที่นอน หนาวก็หนาว ใต้น้ำมันเอา ใต้น้ำมัน อายุนี่มัน 2 เดือนบ่ อยู่นำเขาเจ้า 5 เดือนไหนวะ ออกมาจากปารีส อยู่ปารีส 2 เดือน 11 12 มาเดือนหนึ่ง มกราก็ยังหนาว หนาว เดี๋ยวนี้ก็ยังหนาวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ยังหนาวแฮงอยู่ ผักก็ยังปลูกบ่ได้ <coughs> ผักต้ม ผักต้มพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้ขายหมดอยู่บ้านนี่ แต่ลงทุนนั่นแพง แพง ลำบาก หนาวลำบาก หนาวโพด เขาเจ้ากล้าเฮ็ด เขาเจ้าก็ได้ เฮาบ่กล้า เมื่อย เมื่อยแฮง เมื่อยหลาย ลงแฮง เฮ็ดแบบเฮ็ดนาบ้านเฮาแหมพี่น้อง เฮ็ดนาแหม คนอีสานคงจะรู้อยู่ ทำนา เหนื่อย เหนื่อยหนักมากมาย จัง โอ้ ตกมาปีนี้เจ็บแข้ว ปวดฟัน มาก็หลบๆ อยู่เลยพี่น้อง หลบๆ หลบๆ หลบไปหลบมา อันนี้ก็ เฮาก็โสดเนาะ บ่าวลาวมาจีบ เขาเจ้าก็เช่าคอนโดอยู่ อาสาที่ใช้หนี้ซอยเฮา เฮาก็เลยลองเบิ่ง บ่มีหยังสิเสียหายหลาย เฒ่าแล้ว ปีนั้นว่าแม่นอายุ 37 บ่ มาฮอด 37 ปี 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง 37 10 กว่าปีแล้ว อยู่ต่อมากะ <coughs> ลาวก็แล่นเอาบัตรเอาเบอร์ให้ ก็ได้บัตร เก่ง ลาวเฮ็ดหนังสือเก่ง หนังสือลาวดี แล้วก็เป็นลูกคนนั่น หังคนมีผู้หนึ่งอยู่เมืองลาวนั่นแหละ แต่สมัยนั้นเขาเจ้านั่นเด้ หนีมาเด้ ลูกหล้า ลาวเป็นลูกหล้า หล้าผู้ชาย น้องหล้าผู้หญิงลาวก็มี ดีอยู่ เว้าอย่างดี ดีอยู่ ยืมเงินให้ ใช้หนี้ซอย กะดีอยู่ เฮากะ ลาวก็ได้ลูกสามคนจ้ะ กับเมียเก่าลาว เขาบ่ได้ว่า เขาก็มีลูก เขาก็มีลูก ต่างคนต่างอยู่เนาะ เว้าฝรั่งก็บ่เป็น มาฮอดใหม่ๆ ผู้บ่าวฝรั่งจีบยังบ่ฮู้เรื่อง เขาเว้าบ่ฮู้ว่าเขาเว้าหยัง บ่เข้าใจหมด บ่เข้าใจหยังหมด บาดนี้ก็เลยเอาผัวลาว เอาผัวลาว อยู่นำกัน 2005 2005 บุญเดือน 4 เดือน 5 บุญสงกรานต์ ก็มาจีบบุญสงกรานต์ แล้วบุญนำเขาเจ้า อยู่นอกมันหนาวเนาะ หาบ่อนเพิ่งกันแล้วเฮาเนาะ หาบ่อนเพิ่งเด้อ บ้านนี้เมืองนี้มันต้องมีคนซอย คนเบิ่ง คนแยงเรื่องหนังสือ สำคัญเด้เรื่องหนังสือเมืองอันนี้ จดหมายชิ้นเดียวโยนถิ่มนี่บ่ได้เด้ค่ะ บ่คือบ้านเฮาเด้ เก็บไว้ขอบปี อันใดบ่สำคัญแท้จั่งเลือกถิ่มในเมืองอันนี้นะ หนังสือสำคัญที่สุด จดหมายน่ะ คำเว้าบ่เท่าหลักฐาน หลักฐานเนี่ยคือว่า ต้องมีหนังสือให้เขาน่ะ หนังสือให้เขา ให้เบิ่งให้แยง จักนาทีแล้วนี่ คือมาไวแท้อีแม่ เล่ายังบ่ทันฮอดไสเลยบัดนี้ พี่น้องเอ้ย คือไวแท้ 14 นาทีมันเป็นได้ไปได้บ่นี่ คือไวแท้ เว้ากันคราวเดียวหนึ่ง ก็เลยมา หยังล่ะ อยู่นำเพิ่นนั่นน่ะ อยู่นำเพิ่นก็แล่นเรื่องแล่นหน้าแล่นหลังแล่นนี่แล่นนั่นให้ จนเฮาได้หนังสือจ้ะ ก็ได้ทำงานอยู่ 2005 2006 2007 เพิ่นเรื่องเด้ เพิ่นเรื่อง เฮาก็ไปหาเฮ็ดเวียกจ๊อกๆแจ๊กๆหน่อยหนึ่งก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ โอ้ย ลำบากเลยเนาะ มาอยู่นี่ ไคแน่แต่ไปเก็บผักเก็บหญ้า เฮาได้ผักมากินเนาะ ซื้อปลาซื้อหยัง ของแพงสุดแม่นอยู่นี่แม่นผัก ปลา ซี้นก็บ่ปานใดเด้อค่ะ บ่ปานใด บ่แพง แม่นผักแพงสุดเลย ของเอเชียนี่แพงขนาด ไผเปิดร้านเอเชียน่ะรวยโลด เปิดร้านไทยนี่รวย รวยโลด คนหลั่งเข้าบึ้ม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 แต่ละมื้อเนี่ย ป๊าดโธ่ คักขนาด ป๊าด 16 นาทีแล้วพี่น้อง สิเล่ากันใหม่เนาะ โอ้ย มื้อนี้ซ้าหลาย มื้อนี้ซ้าหลายพี่น้องจ๋า เอา โชคดีจ้าจ้า เดี๋ยวเล่าให้ฟังใหม่เนาะ มื้อนี้มาคือไวแท้ล่ะ หึ สวัสดีจ้า เล่าให้ฟังใหม่เด้อจ้าเด้อ ขอโทษเด้อ คือว่าไวแท้